วัดพระธาตุดอยสุเทพราชวรวิหาร ตั้งอยู่ในอุทยานแห่งชาติดอยสุเทพปุยเชียงใหม่ มีความสูงจากระดับทะเลถึง หนึ่งพันสี่สิบหก เมตร ทางขึ้นพระธาตุดอยสุเทพคือบันไดนาคเจ็ดเศียร เป็นสัญลักษณ์สำคัญอย่างหนึ่งของวัด มีจำนวนทั้งหมด สามร้อยหก ขั้น ส่วนองค์พระธาตุเป็นเจดีย์ทรงระฆังแปดเหลี่ยมแบบล้านนา ปิดทองจังโกสองชั้น ฐานบัวในผังเพิ่มมุม จนแลดูคล้ายกับฐานบัวสองชั้น รองรับองค์ระฆังเป็นบัวถลาซ้อนกันหลายชั้น ตั้งแต่เหนือชุดฐานบัวขึ้นไปจนถึงบัลลังก์ แกนปล้องไฉน ปล้องไฉน ปลี และฉัตร อยู่ในผังสิบสองเหลี่ยมทั้งหมด ซึ่งเป็นพัฒนาการของเจดีย์ทรงระฆังแบบล้านนาในยุคหลัง กรุงศรีร่วมสืบสานความเป็นไทย